ลงไปจับ โยนไปเลยกลางน้ำ
ใครแปะ โอ้โหหลังดำด้วย โคตรที่เลย อ๋อมีฟันออกปล่องด้วยที่ของกระดวงเยอะครับ ต้องเข้าใครเลี้ยวเดี๋ยวหงายแน่
สเกลก็แบบนี้ต้องเนียนๆเหมือนเฮลิคอปเตอร์อะ
อะไรลำนิดเดียวนะ
วิ่งก็สวยดีนะ
สวยครับเหมือนของจริงอ่ะ
น้ำแตกเออ
แล้วมีฟันด้วยเห็นเรา
อะ ไปไหนอะ
มองเดียว
ดูข้างดูดวนบกลำลุ่มลงน้ำลำนี้เดียว กล้องนี่ซูมน้อยไปหน่อยพอมันเลยไปก็เลยไกล องค์ประกอบภาพใช้ได้รับรอง
ครับ
เอาหาเรือไม่เจอเว้ย อ้าวมีคนมาจอดรถดูอีก รถยังติดอยู่
คลาสสิกมากหาดูยาก
คนไม่เคยเห็น
อ้าวอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
เอารถไปซ่อมไปหา3 เที่ยวแล้วไม่เจอ
อ๋อเป็นไงครับ
เดี๋ยวใส่ไว้นี่เลยได้ไหม
อะไรอ่ะ
รถเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
ฮะ
โอ้มัวแต่มาเล่นเรือ
ยกมาวางนี่เลย
อาจารย์น่าจะ วางไว้ที่ร้านเอาไปเอาขึ้น
ได้ไหม จะได้ไม่ต้องย้อนไป
ครับ
เย็นเลยพรุ่งนี้เย็นๆนะ อ๋อคันนี้เหรอคันนี้จะกำลังจะปล่อยอ่ะ <laughs> วิ่งดีซะด้วยนะ
ครับ
โอ้นี่มันวิ่งผิดธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเรือลำนี้ไม่วิ่งขนาดนี้ <laughs> อันนี้วิ่งมีปีกเลยอ่ะ
คลาสสิกไปหน่อย
ซิ่งซิ่งซิ่ง ซิ่งไปหน่อยโอ้นี่เราเครื่องอะไรที่ตัวเก่านะ
โอ้วิ่งน่าดูเนี่ย
ปีนปิวเลยมั้งถ้าไม่เปลี่ยนเป็นเครื่องตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่260ไม่ได้หรอกเกินเรือ